ต่ายชุติมา เฉลยแล้วไปทำอะไรพัทยาหลังลงสตอรี่แล้วลบปม ทิม พาลูกไปทะเล กลายเป็นเรื่องราวที่ชาวเน็ตให้ความสนใจ เมื่อก่อนหน้านี้ ทิมพิธา นั้นได้พาลูกสาว น้องพิพิม ไปพักผ่อนที่ทะเลพัทยาจังหวัดชลบุรีพร้อมโพสต์ภาพกับลูกสาวโดยระบุข้อความว่า forward together แปลว่า เดินหน้าไปด้วยกัน ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาให้กำลังและขอให้พักผ่อนให้เต็มที่ ในขณะที่ทางด้านชาวเน็ตแอบจับสังเกตเห็น ต่ายชุติมา นั้นเช็คอินพร้อมกับแท็กสถานที่ทะเลพัทยาเช่นเดียวกัน แต่ภายหลังก็ได้ลบสตอรี่ดังกล่าวทิ้งไป ขณะที่ทรงผม น้องทิพิม ถักเปียด้วยความเรียบร้อยและ ทิมพิธา ก็ได้สะพายกระเป๋าผู้หญิง ท่ามกลางชาวเน็ตที่ลุ้นว่าไปด้วยกันหรือไม่ ต้องบอกว่าเคลียร์ชัดกระจ่างเมื่อล่าสุด ฟังจากปาก ต่ายชุติมา เฉลยแล้วลงสตอรี่ไปทำอะไรพัทยา หลัง ทิมพิธา พาลูกสาว น้องทิพิม ไปทะเล โดยงานนี้ ต่ายชุติมา ก็ได้ให้สัมภาษณ์เป็นครั้งแรก ทิมพิธา ไปพักผ่อนที่พัทยาหลายคนอยากรู้ว่าเราไปด้วยไหม ต่ายชุติมา กล่าวว่าไม่ได้ไปด้วยกันคือทุกเรื่องไม่ต้องไปโยงหมดก็ได้ พัทยาคือตนไปหลังเขา หรือตัวเราเองที่ไปเชียงใหม่คนก็จะไปถามที่งานว่าเรามากับใคร บอกขำๆรูปครอบครัวก็มีเยอะในเน็ต ถ้าถามว่ารู้สึกยังไงที่คนยังลุ้น return อยู่ ตนก็แล้วแต่เขานานาจิตตัง อย่างที่บอกเราทำหน้าที่เป็นพ่อ แม่ขอน้องพิพิมมันก็ happy ดี